สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ Torchlight Infinite เปิดให้เล่นฟรีตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ซึ่งตัวเกมก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดี สังเกตได้จากคะแนนรีวิวใน Steam ที่มีทิศทางเป็นบวก จากผู้เล่นที่เข้ามา feedback กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน user ผมเพิ่งมีโอกาสได้เข้าไปเล่นเกมนี้มาเหมือนกันด้วยระยะเวลา Playtime ประมาณ สิบห้า ชั่วโมง ตัวเกมถือว่าเป็น Action อาร์ พี จี ที่เล่นสนุก โหมดแคมเปญที่เล่นเพลินๆไม่ยาก มีคลาสให้เลือกตอนเริ่มเกม ยี่สิบ แบบ แล้วก็มีระบบการพัฒนาตัวละครที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ Mix and Match Skill ของตัวเองอย่างอิสระในระดับหนึ่ง โดยรวมแล้วผมเล่นแล้วชอบนะครับ นอกจากนั้นความพิเศษของ Torchlight Infinite ก็คือเกมมีบริบทเป็น Live Service นะทำให้ตัวเกมมีซีซั่นใหม่ที่มาพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่อยๆ โดยล่าสุดนะครับ เกมกำลังจะเข้าสู่ซีซั่นที่ เจ็ด ฤดูกาลแห่งอาคาน่า ฉะนั้นเนื้อหาในวิดีโอนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ครึ่งแรกจะว่าด้วยระบบการเล่นภาพรวม และครึ่งหลังก็จะเป็นรายละเอียดของซีซั่นใหม่นั่นเอง เรื่องราวของ Torchlight Infinite จะเกิดขึ้น สองร้อย ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Torchlight ภาคที่ สอง ครับ โลกได้เกิดเหตุการณ์หายนะครั้งใหญ่เมื่อ The First Flame ปฐมเพลิงที่เป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองถูกทำลายจนแตกออกเป็น สี่ ส่วน จากสาเหตุที่เล่าขานกันว่า เมื่อ สิบ ปีก่อนเหตุการณ์ในเกมนะครับ เทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายได้ลงไปที่หอคอยที่ใช้เก็บรักษา The First Flame พร้อมกับทำให้ปฐมเพลิงแตกสลาย กลายเป็นเชื้อจุดไฟที่กระจัดกระจายออกไปทั่วโลก ในขณะเดียวกัน Ember ที่มีคุณสมบัติในการสามารถแทรกซึมเข้าไปในสิ่งมีชีวิต และทำให้เกิดการกลายพันธุ์ก็แพร่กระจายไปทั่วว่าว่ามันทำให้ความทรงจำลืมเลือน กระทั่งคนคนนั้นสูญเสียตัวตนเดิม และกลายเป็น monster ที่บ้าคลั่งและบิดเบี้ยว ฉะนั้นสถานการณ์ของโลกในเกมณปัจจุบันจึงต้องเผชิญหน้ากับ monster ที่กระจัดกระจายไปทั่วครับ รวมทั้งกลุ่มตัวร้ายที่มีแผนการบางอย่างอยู่เบื้องหลัง ฟากฝั่งของตัวเอกของเกมก็จะเป็นตัวละครที่สัมผัสกับ Ember ทว่าเรากลับไม่ได้รับผลกระทบแบบคนอื่นๆ ตัวเอกจะยังครองสติเอาไว้ได้ ซึ่งภารกิจของเราก็คือการตามหา The Spark หรือว่าเชื้อจุดไฟเพื่อฟื้นฟู The First Flame ให้กลับมาลุกโชนอีกครั้ง ปฐมบทเรื่องราวของ Torchlight Infinite ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้จากประสบการณ์ของผมหลังจากเล่นจบบทที่ สาม ผมมองว่า ตัวเนื้อเรื่องก็มีแง่มุมให้เราได้ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังของตัวร้าย ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเอกกับอาเรียที่เป็นทั้งคู่หูและก็ผู้พิทักษ์ของเรา หรือการได้ออกผจญภัยไปยังดินแดนต่างๆ เพื่อเรียนรู้ประวัติของสถานที่เหล่านั้น เช่นเมืองคนแคระ อาณาเขตป่าดงดิบ หรือว่าเมืองหลวงของอาณาจักรแห่งนี้ นอกจากนั้นเกมจะรองรับซับภาษาไทยด้วยนะครับทำให้เกมเมอร์ชาวไทยสามารถเข้าถึงเรื่องราวได้สะดวกมากๆ Torchlight Infinite จะมีระบบการเล่นเป็น Action อาร์ พี จี ในมุมมอง Isometric ซึ่งเกมจะเน้นการต่อสู้ที่รวดเร็วครับ ผมเล่นใน พี ซี ก็จะมีตัวเลือกในการควบคุมที่รองรับทั้งเมาส์ คีย์บอร์ด และก็ controller ผู้เล่นจะควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวละคร กดใช้สกิลที่ติดตั้งเอาไว้เพื่อต่อสู้กับศัตรู และการ interact กับ object ต่างๆ ในช่วงที่ต้องดำเนิน quest ทีนี้ในตอนเริ่มเกมเราจะต้องเลือกคลาสก่อน ซึ่งผมเลือกเล่นตัวละคร Frostfire Gemma ที่โดดเด่นเรื่องสกิลธาตุไฟและน้ำแข็ง และเธอจะสามารถใช้อาวุธสองมือ หรือจะสลับมาใช้อาวุธสองชิ้นพร้อมกันก็ได้ครับ ยังไงก็ตามสกิลของคลาสที่เราเลือกจะสัมพันธ์กับอาวุธที่เราใช้ในตอนนั้นด้วย เช่นถ้าผมใช้ค้อน สอง มือหรือว่าขวาน สอง มือ ผมจะสามารถเลือกใช้สกิลชาร์จพลัง slam ได้ นั่นแปลว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็นอาวุธแบบอื่น ผมก็จะใช้สกิลนี้ไม่ได้นั่นเอง สกิลจะสามารถติดตั้งได้ทั้งหมด สิบ สกิลนะครับ แยกเป็น Active ห้า Passive สี่ และอีกหนึ่งสกิลที่เป็นสกิลพิเศษประจำตัวละครนั้นๆ โดยสกิลของเจมม่าก็จะเป็นสกิลการกางออร่าสร้างสถานะธาตุไฟออกไปรอบตัว แต่ละสกิลจะปลดล็อกออกมาเรื่อยๆตามลำดับเลเวลที่สูงขึ้น ยิ่งเล่นไปไกลนะครับเลเวลยิ่งเยอะก็จะใช้สกิลได้หลากหลายแบบ เกี่ยวกับสกิลสำหรับผมมองว่าเป็นจุดแข็งของเกมนี้เลยครับ เพราะว่าเกมมีตัวเลือกให้ปลดล็อกเยอะมาก ขั้นแรกก็คือเราต้องกดรับสกิลที่ต้องการใช้งานมาก่อน สกิลจะมีทั้งโจมตีและก็สร้างสถานะ buff ให้กับตัวเองกับใส่ debuff ใส่ศัตรู ก็ขึ้นกับว่าคุณผู้ชมจะบิวอัพไปเป็นแบบไหน สกิลจะมีเลเวลของตัวเองนะครับ ยิ่งใช้บ่อยเลเวลก็จะสูงขึ้น ประสิทธิภาพก็จะดีขึ้น นอกจากนั้นเรายังสามารถติดตั้งสกิลเสริมให้กับสกิลหลักเพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มอานุภาพให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วย เช่นสกิลเสริมที่ช่วยเพิ่ม minion จากตัวเดียวเป็น สอง ตัว สกิลเสริมที่ช่วยเพิ่ม damage เพิ่ม Area of Effect คือผมสามารถบอกได้เลยว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนเล่นเกมแบบเก็บ detail ในด้านการพัฒนาตัวละครแล้วแล้วก็การเลือกปรับแต่งสกิลของ Torchlight Infinite จะเป็นองค์ประกอบของเกมที่ทำให้เราเพลิดเพลินกับมันมากๆเลยครับ ผมยกตัวอย่าง build สองแบบที่ผมเล่นให้คุณผู้ชมเห็นภาพตามนี้ครับ Frostfire Gemma ของผมในช่วงเลเวล ห้าสิบ ลงมา ผมจะใช้สกิลตามนี้ครับ ค้อนแห่ง Cinder สำหรับโจมตีเป็นเสมือน normal attack ที่ใช้ได้รัวๆ แถมเรายังสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ระเบิด แล้วก็เพิ่มลูกไฟบนพื้นให้กลายเป็นการโจมตีจากระยะไกลได้ด้วย กระโดดโจมตีจะใช้เพื่อเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็ว หรือถอยหลบท่าโจมตีของบอส สั่นสะเทือนแผ่นดินจะเป็นการทุบพื้นเพื่อสร้าง damage ออกไปรอบตัว พร้อมกับทำให้ศัตรูหยุดชะงักชั่วคราว ผมจะใช้ สาม สกิลนี้เป็นหลักนะครับ ส่วนสกิลที่ สี่ จะสลับระหว่างชาร์จพลัง slam กับลมกรดที่เป็นการหมุนอาวุธรอบตัวพร้อมกับเคลื่อนที่ไปพร้อมกันขึ้นกับว่าตอนนั้นใช้อาวุธแบบไหน ทีนี้เมื่อผมเลเวลเข้า หกสิบ สกิลจะมีให้ใช้หลากหลายขึ้นมากๆเลยครับ โดยผมจะเปลี่ยนมาเล่นสาย summon และใช้สกิลในกลุ่มธาตุไฟล้วนๆ ผมจะใช้ summon สกิลสองอันพร้อมกัน ประกอบด้วยทหารยามจักรกลจะเป็นตัวแท้งที่เข้าโจมตีเป็นแนวหน้า แล้วก็แมงมุมแท้งจะโจมตีจากระยะไกล ส่วนอีก สาม สกิลที่เหลือก็จะมีสกิลสำหรับเติมเลือด หนึ่ง สกิลค้อนแห่ง Cinder ไว้อัดจากไกลๆ แล้วก็สกิลปลดปล่อยเปลวเพลิงที่เป็นการสร้างอาณาเขตลาวาปะทุขึ้นมาในตำแหน่งศัตรู สังเกตว่าทั้งสองแนวทางการบิวจะมีวิธีเล่นและประสบการณ์การเล่นที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งผมสนุกกับการ set up สกิลให้กับตัวละครของเรามากครับ เพราะว่าเราจะได้ลองสกิลใหม่ ได้เล่นในแนวทางการเล่นที่แตกต่างออกไปเสมือนเป็นการเล่นไปด้วยทดลองไปด้วย และถ้าว่ากันตามตรงนะครับ Frostfire Gemma จะมีสกิลธาตุน้ำแข็งและสายฟ้าเป็นตัวเลือกด้วยเช่นกัน นั่นเท่ากับว่าแม้คุณผู้ชมจะเล่นคลาสเดียวกับผม แต่การบิวตัวละครก็อาจจะแตกต่างกันแบบมากๆได้เลย เช่นคุณผู้ชมอาจจะปั้นไปในแนวทางสกิลน้ำแข็งแบบ pure ๆเลยก็ได้ การพัฒนาตัวละครในด้านอื่นๆ ก็จะมีหัวข้อพรสวรรค์และสัญญาที่จะช่วยเพิ่มค่าพลังต่างๆ ให้กับตัวละครของเรา ซึ่งผมก็แนะนำให้เลือกอัพไปในแนวทางที่เราเล่นนะครับ อย่างผมก็จะเลือกเน้นไปที่ Damage Attack Speed แล้วก็สถานะ Damage ที่เกิดจากธาตุไฟให้รุนแรงขึ้นอะไรทำนองนี้ เกี่ยวกับระบบฟื้นฟูเลือด เกมจะเรียกทักษะนี้ว่าคืนสภาพต้นน้ำพุ ซึ่งถ้าในสถานะปกติตอนเริ่มเกมเราจะเติมได้ สาม ครั้ง แล้วมันสามารถ refill ได้ด้วยการกำจัดศัตรูครับ หรือจาก Equipment บางอันก็จะมีคุณสมบัติที่ทำให้ refill gauge นี้ได้แบบต่อเนื่อง การพัฒนาตัวละครจะครอบคลุมในส่วนของ Equipment เหมือนเกมภาคก่อนๆ ซึ่ง Equipment ก็จะมีการแบ่งระดับเอาไว้ตั้งแต่ Equipment ธรรมดา Magic Rare ไปจนถึงไอเทมสีส้มที่หายากที่สุด จุดดีของเกมนี้ก็คือของจะ drop ไม่ยากจนเกินไป ยิ่งเล่นไปในด่านหลังๆ ของจะ drop ง่ายขึ้นมาก นอกจากนั้นระหว่างทางมันจะมี portal ที่เขียนว่าดินแดนขุมทรัพย์ ที่เราได้เข้าไปฟาร์มเลเวล ฟาร์มของ แล้วก็ปราบบอส ซึ่งบอสก็จะการันตีไอเทมสีส้มให้หนึ่งชิ้นเสมอ
Not bad.
เลเวลในเกมก็ถือว่าขึ้นไวนะครับ ถ้าเจอศัตรูในระดับเลเวลที่ไล่เลี่ยกัน ผมบอกเลยว่าขึ้นไวมากๆ เกมมันมีตัวช่วยนำทางสำหรับการทำ quest มีระบบ Fast Travel ช่องเก็บของก็ใช้ระบบช่องเดียว ไม่ว่าจะเป็นไอเทมลักษณะแบบไหนก็ใช้แค่ช่องเดียวเหมือนกันหมด ทำให้ผู้เล่นไม่ต้องเสียเวลามาจัดช่องเก็บของครับ มีข้อความไกด์ให้เราเวลาปรับเปลี่ยนไอเทมด้วย เช่นถ้าใช้อาวุธชนิดนี้ damage แบบรวมจะเพิ่มหรือว่าลดลงกี่เปอร์เซ็นต์จากของเดิม หรือถ้าเป็นชุดเกราะก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ในการรอดเป็นไกด์ให้เราครับ อาวุธที่เราไม่ได้ใช้ก็จะเอาไปสลายเป็นวัตถุดิบสำหรับ craft equipment ชิ้นใหม่ได้ แต่จะ craft ได้หลังจากที่คุณผู้ชมเล่นจบ chapter สามนะ ซึ่งหลังจากจบ chapter ที่ สาม ก็จะมีโหมด dungeon ต่างมิติ ให้เราได้เข้าไปฟาร์มของพัฒนาเลเวลให้เก่งยิ่งๆขึ้นไปอีก เกมจะรองรับการเล่นแบบ co-op ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเพื่อนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้เหมือนกัน ก็ชวนมาลง dungeon ด้วยกันได้ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าโหมด dungeon ต่างมิติจะมีความท้าทายมากขึ้นกว่าโหมดเนื้อเรื่อง ตอนเล่นก็จะต้องตั้งใจเล่นมากกว่า ซึ่งก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบ ฉะนั้นโดยสรุปเกี่ยวกับ Torchlight Infinite ในโหมดแคมเปญกับระบบการเล่นพื้นฐานที่ถูกออกแบบมาก็ถือว่าผู้พัฒนาเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้เข้าถึงเกมได้อย่างเต็มที่ เนื้อเรื่องคือเล่นได้ยาวๆแบบไม่มีติดขัด ไม่มีกรอบเลเวลที่ขวางกั้น หรือว่าความเก่งของตัวละครที่ถูกตีกรอบเลย แต่เราสามารถสนุกกับการพัฒนาตัวละครของเราให้เก่งไปได้เรื่อยๆ บอสก็มีหลากหลายแบบให้สู้ แล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไป เน้นเล่นสนุกเล่นเพลิน ใครชอบฟาร์ม ชอบปั้นตัวละคร ได้เลือก skill ที่หลากหลาย ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะชอบเกมนี้แน่ๆครับ เอาล่ะต่อไปมาว่ากันถึงซีซั่นที่ เจ็ด ฤดูกาลแห่งอาคาน่ากันบ้างครับ ฤดูกาลแห่งอาคาน่าจะมาในธีมของไพ่ทาโร่และความท้าทายใหม่ๆ ระบบแรกที่เกมเพิ่มเข้ามาก็คือการปรากฏของไพ่ทาโร่ในพื้นที่ต่างโลก หรือก็คือ Netherrealm ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ไพ่ทาโร่เหล่านี้จะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกัน ซึ่งผู้เล่นจะต้องผ่านบททดสอบของไพ่เหล่านี้ให้ได้ เพื่อทำการสะสมไพ่ให้ครบตามที่เกมกำหนดเอาไว้ ผมยกตัวอย่างไพ่ที่ผมเคยเจอก็เช่นไพ่ตัดสินคดี The Justice ที่จะเป็นการเรียกสายฟ้าลงมาโจมตีพื้นที่เป็นวงกว้าง ไพ่ฤาษี The Hermit ที่มาพร้อมกับการปรากฏตัวของนักฆ่า ซึ่งนักฆ่าเหล่านี้จะสามารถมองเห็นได้ในระยะใกล้เท่านั้น ไพ่จักรพรรดิจะเป็นการเรียก Monster Emperor ออกมาครับ ความโหดของศัตรูตัวนี้ก็คือความอึด แล้วก็ยังปล่อยลำแสงออกมารอบตัวได้ด้วย แถมยังมีลูกสมุนที่ออกมาโจมตีเป็นแนวหน้าด้วยเช่นกัน หรือว่าจะเป็นไพ่เทพแห่งความมืดหรือว่า Death จะมีการปรากฏตัวของเทพแห่งความตาย แล้วก็ลูกสมุนแห่ง Underworld ครับ Death จะ blink เข้ามาโจมตีเราด้วยอาวุธประจำตัวที่รุนแรงมากๆ ทีนี้เมื่อสะสมไพ่จนครบให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณมุมขวาของจอ เกมจะแจ้งว่าเราได้ไพ่ครบแล้ว ผู้เล่นจะสามารถเข้าไปเล่นในโหมดที่เกมเรียกว่าเส้นทางลับทาโร่ เส้นทางลับทาโร่จะเป็นมินิเกมที่ถูกออกแบบมาให้กับ Torchlight ซีซั่นนี้โดยเฉพาะเลยครับ วิธีการเล่นก็คือเราจะต้องสะสมหีบสมบัติบนกระดานให้ครบ สาม อัน โดยการเดิน unit ของเราผ่านการเปิดไพ่ลูกเต๋า ไพ่ในมุมขวาล่างจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนตัวเลขบนลูกเต๋านั่นเอง ส่วนไพ่ที่อยู่ในแถบกลางด้านล่างจะเป็นไพ่ชนิดพิเศษที่เราได้มาระหว่างเล่น ไพ่เหล่านี้จะถูกเรียกว่าไพ่แห่งโชคชะตา ซึ่งจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเช่นการเดิน unit ถอยหลัง ไพ่ที่เพิ่มโอกาสให้ได้ไอเทมหายากจากกล่องสมบัติที่เราเก็บสะสมไว้ บนกระดานก็จะมีหีบสมบัติให้เก็บ มีกับดักที่จะทำ damage ใส่ unit ของเรา แสดงด้วยไอคอนรูปหัวใจฉีกขาด มีช่องสำหรับเติมเลือดที่เสียไป ฉะนั้นผู้เล่นจึงต้องเลือกไพ่ลูกเต๋าและไพ่ชนิดพิเศษให้ดีๆ เพื่อทำให้หีบสมบัติทั้ง สาม อันได้ของที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ จากนั้นเมื่อเราพอใจกับหีบสมบัติที่ได้มาแล้วนะครับ เกมจะตัดเข้าสู่สนามประลองแห่งโชคชะตา อาคาน่าร่างยักษ์จะปรากฏตัวพร้อมกับเปิดไพ่ทาโร่พร้อมๆกัน อาจจะมาแบบ สอง ใบหรือว่า สาม ใบ จากนั้นเอฟเฟกต์ของไพ่ก็จะแสดงผลส่งเสริมกัน แน่นอนว่ามันก็คือการต่อสู้กับศัตรู และก็บททดสอบที่ท้าทายกว่าการเจอไพ่แค่ใบเดียว ไพ่ที่เปิดออกมาจะจับคู่กับหีบสมบัติแต่ละอันนะครับ ในทางปฏิบัติก็คือ เราจะต้องเอาชนะศัตรูแต่ละ wave ให้หมด ถ้าทำสำเร็จเราก็จะได้สมบัติกล่องนั้นไป สู้จนครบทั้ง สาม รอบก็จะได้ของรางวัลที่อยู่ในห้องสมบัติทั้งหมดนั่นเอง อัปเดตส่วนที่ สอง ของเกมก็คืออีเวนต์ใหม่ที่ให้ผู้เล่นได้เลือกกล่อง Pact Spirit ระดับตำนานและการสุ่มใหม่ พร้อมทั้งการใส่ Destiny Mechanic กลไกแห่งโชคชะตา โดยเฉพาะการเพิ่มระบบ Fate และ Kismet ที่ใช้ปรับแต่งสกิลให้มีเอฟเฟกต์ที่หลากหลายขึ้น นอกจากนั้นผู้เล่นยังสามารถ bonding กับ Pact Spirit ได้สูงสุด สาม ตัว โดยไม่ต้องสลับระหว่างสถานการณ์ทำให้การบิวตัวละครทำได้ง่ายและก็สะดวกยิ่งขึ้นครับ อัปเดตส่วนที่ สาม ก็คือการเพิ่มฮีโร่ตัวใหม่อย่าง Iris Vigilant Breeze ที่โดดเด่นเรื่องการรวมร่างกับ Spirit Magi โดยเราสามารถเล่นได้ สอง สายระหว่างการดูดกลืนพลังของ Spirit Magi เพื่อเพิ่มอำนาจการทำลายล้าง หรือสายผู้พิทักษ์ที่เพิ่ม lifespan ให้กับ Spirit Magi ให้ยาวนานขึ้น นอกจากนั้นตัวเกมยังมีการเพิ่ม Magus สองแบบนะครับ ได้แก่ Rock Magus และก็ Erosion Magus ที่มีสไตล์การโจมตีที่เฉพาะตัว อัปเดตส่วนที่ สี่ ก็คือ Co-op Challenge ที่ให้ผู้เล่นรวมทีมต่อสู้กับศัตรูในรูปแบบการเล่นแบบ City Defense ผู้เล่นจะต้องปกป้อง Energy Crystal จากศัตรูจำนวน สิบห้า wave ครับ โดยการต่อสู้จะผสมผสานทั้งการเล่นแบบเป็นทีม และการไขปริศนาไปพร้อมกัน ซึ่งรางวัลที่ได้ก็จะรวมไปถึง Pact Spirit ระดับ Legendary อีกด้วย ท้ายสุดก็จะเป็นอัปเดตอื่นๆนะครับที่ครอบคลุมทั้งชุดเกราะระดับตำนาน แล้วก็การปรับ balance ให้กับฮีโร่และก็ระบบการเล่น เอาละครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับ Torchlight Infinite สามารถเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android iOS และก็ พี ซี แถมยังรองรับระบบ Cross Platform ด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะครับเล่นเกมนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง โดยเฉพาะซีซั่นล่าสุด คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยน คอมเมนต์มาป้ายยาคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเล่นกันได้นะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ